สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนในรายการหวานเก้าเจ้าเจียวค่ะ
สวัสดีค่ะ หวานเก้าเจ้าเจียวค่ะ
ดิฉันเหลือบตามองเล็กๆของดิฉันไปด้านนี้ ดิฉันเห็นเพื่อนคุณเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
โอ้ตายตายตาย เพื่อนฉันเต็มไปหมดเลยโคนมค่ะคุณค่ะโคนม
นมเท่าคุณเลยอะค่ะคุณก้าวค่ะ
โคนมค่ะ
ดิฉันก็เลยไม่รู้จะมาทำอะไรเขาวันนี้เรามาทำอะไรกันคะคุณก้าวค่ะวันนี้
วันนี้เรามาตามหาแขกรับเชิญของเราคนหนึ่งซึ่งพิเศษมาก
อืม
แต่ไม่ใช่โคนมนี้นะคะ เพราะถ้าโคนมโคนมเป็นเพื่อนดิฉันค่ะ
แน่นอนค่ะ จริงๆค่ะ
อาจจะเป็นนายหัวเฝ้าฟาร์มหรือว่าเป็นพ่อใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดิฉันชอบจังเลยอะค่ะ
เอางี้ดีกว่าเรามาลองนิยามคำสามคำกันเกี่ยวกับแขกรับเชิญ
สำหรับฉัน dark ค่ะ D A R K dark ที่แปลว่ามืดอะค่ะมืด คือผู้ชายคนนี้นะคะ เป็นสเปคสาวไทยมากๆ
ของฉันสามคำขอเป็นเออฉันเรียกพ่อ
พ่อ
ใช่
father
ป่านเนี้ยคุณผู้ชมคงอยากรู้แล้วว่าเป็นใครที่เป็นพ่อพวกเรา
ยัง เพราะเหลือของดิฉันอีกคำสุดท้ายค่ะ
อ่ะของคุณคือ
handsome ค่ะคุณผู้ชมค่ะหล่อสุดๆค่ะ
handsome สามคำยังไงคะ hand handsome
ก็ dark พ่อแล้วก็ handsome สามคำนะคะคุณผู้ชมค่ะดิฉันคิดว่านะคะคุณผู้ชมคงอยากรู้แล้วว่าแขกรับเชิญเราเป็นใคร
อ๋อโอเค โอเคค่ะ ค่ะ
และแขกรับเชิญของเราวันนี้ก็คือ
สวัสดีครับ ผมเวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับ
คุณผู้ชมสงสัยไหมคะว่าทำไมเราสองคนน่ะถึงเรียกเวียว่าพ่อ ก็เพราะว่านายของดิฉันเองค่ะ เคยเล่นละครเรื่องดอกส้มสีทอง
ยังไงฮะ ฮะ
การที่ฟ้าเนี่ยจะเรียกคนสักคนหนึ่งว่าพ่อนั่นหมายถึง
เป็นสามีหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าผัวค่ะ
ใช่ค่ะ
ฟ้ารักพ่อที่สุดในโลกเลยอะ
แต่เราสองคนน่ะตุ๊ตู่เอานะคะ เพราะเราอะรักเวีย เราก็เลยเรียกเวียว่าพ่อค่ะ
มาก เรามีความพึงพอใจและอยากได้มากอยากได้มาก
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าคุณก้าวดิฉันถามคุณดีกว่า
ค่ะ
คุณมีความประทับใจอะไรเกี่ยวกับเวียบ้าง
มีตั้งแต่สมัยคุณพ่อเนี่ยมากรุงเทพใหม่ๆมาจากต่างจังหวัดมาจากขอนแก่นเลยเพิ่งจะมาแบบเริ่มอยู่บ้านพี่เอเพราะบ้านพี่เอเพิ่งสร้างเสร็จบางวันเงี้ยบ้านพี่เอก็ยังแบบว่าไม่พร้อมอะไรเงี้ยพ่อก็นอนบ้านฉัน
อืม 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 อุ้ยตายแล้ว
ใช่นี่คือความประทับใจมากและฉันก็ต้องพาเขาไปส่งที่สนามบินเป็นการดูแลอย่างดีที่สุด
อ๋อตายแล้ว โอ้โห สุดๆ สรุปเลยค่ะ ประทับใจของก้าวคือการได้ไปนอนบ้านก้าว
ถูกสุดๆอันนั้นคือฟินค่ะใช่
ตรงนั้นเลยคือความประทับใจของก้าวนะฮะ ของดิฉันเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับตัวดิฉันเลยเกี่ยวกับเพื่อนสนิทของเราอีกคนนึง
ค่ะยังไงฮะ คือ
เพื่อนสนิทของเราคนหนึ่งชื่อคุณโชค่ะ เป็นผู้จัดการของคุณเวียเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณโชเนี่ยได้ทำการตอนค่ะหรือเรียกการผ่าตัดนั่นเองจะเป็นสตรีข้ามเพศอย่างเงี้ยค่ะนึกออกไหมฮะ
อืม อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเราต้องการยังไงก็ได้ให้แบบให้ให้พ่อเนี่ยมาเยี่ยมก็เลยโทรไปโทรไปโทรไปเสร็จแล้วปุ๊บพ่อมา
ค่ะ อืม
พ่อก็มาเยี่ยมแล้วพ่อก็ดูเป็นห่วงเป็นใยแบบกับคุณโชทุกอย่างเลยค่ะแล้วหวานก็เห็นภาพนั้นหวานรู้สึกเออประทับใจดีว่าเวียเขามีก็มีมุมน่ารักน่ารักแบบนี้ที่แบบคนอื่นๆอาจจะไม่เคยพบก็ได้อะค่ะ
อื ม
แต่ตอนนี้ดิฉันคิดว่านะ ไปพบกันเลยดีกว่าค่ะตามมาเลยค่ะ
อยากเจอแล้วว่าใช่คิดถึงพ่อพ่อพ่อจ๋าพ่ออยู่ไหน
คุณผู้ชมค่ะ เห็นพ่อไหม
อ๋อนางตอบแล้วนะไม่เห็น
พ่อไม่เห็น คุณผู้ชมค่ะร้อนมากเลยค่ะ แต่เดี๋ยวดิฉันต้องถามก่อนแล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้วฮะ
ว่ามีใครบ้าง
เดี๋ยวลองถามคนนี้ดูนะคะคุณพ่อไหมคะแบด
คุณแบทคะ พ่ออยู่ไหน แบทพ่ออยู่ไหน
ไม่เห็นอ่ะ ค่ะเป็นผู้ช่วยคุณโชว์ที่เมื่อกี้หวานกับก้าวได้พาดพิงถึงไปอะค่ะ
อ๋
ชื่อคุณแบทค่ะชื่อคุณ
อ
ค่ะ
แบดมินตันหรือว่าก้าวเขาชอบเรียกว่าปุ้มปุ้ย
อืม ทำไมตอนเด็กๆชอบกินปลากระป๋องปุ้มปุ้ยเยอะทำไมหน้าเหมือนปุ้มปุ้ย
และตอนนี้เราอยู่กับรายการกระปากระป๋องตาสามแม่ครัวคุณผู้ชมค่ะ แบทพ่ออยู่ไหนเธอบอกฉันมาเดี๋ยวนี้
รู้สึกว่าจะอยู่ทางนู้นนะเธออาจจะต้องเดิน
เธอหลอกล่อฉันเป็นเขาวงกตเลย
นิดนึง
ฉันไม่ไหวแล้วนะฉันร้อน
ฉันไม่ไหวแล้ว
จริง
มากถ้าร้อนกว่านี้ฉันจะถอดเสื้อแล้วเดิน
นี่ฉันอยู่
เดินเดินเดินไปดูทางนู้นเดิน
จริงๆ
โอเคได้
ไปทางนู้น
เออเออโอเคค่ะ
คุณผู้ชมตามมาเลยค่ะ
อีหวานน่ากลัวหรือเปล่ามึง เธอ เห็นพ่อไหมอ่ะ
คุณผู้ชมค่ะเราเจอเป้าหมายแล้วค่ะตามมาเลยค่ะออย
พอเห็นพ่อไหมอ่ะ
พ่อไหนพ่อใคร
เห็นพ่อไหม
เวีย
อยู่กับวัว
ทำอะไรอยู่อ่ะ
รีดนมวัวเหรอ
ไม่ได้รีดแต่ดุนางเอกอยู่
นี่ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเจอแล้วค่ะมานี่นี่อยู่ในจอนี้ค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะเจอแล้วค่ะพ่อ
พ่อ
พ่อของพวกเราค่ะสวัสดีค่ะเบียร์
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ก้าวก่อนเจียสวัสดีครับ
ค่ะ พ่อเหนื่อยไหม
นิดหน่อยครับ
แล้ววันนี้พ่อมาทำอะไรอ่ะ
อืมวันนี้มาถ่ายละครครับ ละครเรื่องปิ่นอนงค์ครับ
แล้วในซีนมันมีเกี่ยวกับพวกเพื่อนก้าวเต็มไปหมดเลยเหรอครับพ่อ
ใช่มีวัวเยอะมาก มีเพื่อนก้าวเยอะที่สุดเลยอ่ะ
วัวนมเหรอคะ
ใช่วัวนมนมใหญ่มากอ๋อ
ใช่ พ่อดูนมก้าวสิ
อ๋อ
<laughs> พ่อตื่นเต้นไหมกับวัวนม
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะเพราะวัวแบบเวลามันจะคัดนมอ่ะมีเส้นเลือดแบบขึ้นตามนมจริงเหรอ
มันจะคัด เนี่ยเส้นเลือดเยอะมากเลยไม่รู้ทำไมเนี่ยเออ
และในเรื่องนี้พ่อต้องเล่นเป็นพวกเจ้าของฟาร์มเหรอ
ใช่ครับเป็นเป็นเจ้าของไร่ฮะเป็นเอ่อชื่อไร่ไพศาลเป็นชื่อคุณพ่อ
อ๋อ
มีทั้งฟาร์มโคนม
อืม
มีทั้งรีสอร์ท คือรวยมากอ่ะ พูดง่ายๆในเรื่อง
อ๋อรวยไม่แล้วในซีนวันนี้มันมีซีนอะไรเหรอที่ต้องมาถึงกันขนาดนี้คุณพ่อ
อ๋อฮะ
ครับก็เป็นซีนที่เราต้องเข้ามาในคอกวัวในกรุงเทพอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยสถานที่อะไรเงี้ยก็เลยมาที่ฟาร์มไทยเดนมาร์ก
ใช่ ทำไมพ่อถึงต้องทำผมเป็นเมาคลีอย่างเงี้ย
อ่าฮะ <laughs> ก็คือเรื่องนี้เนี่ยมันจะเริ่มต้นจากที่ผมเป็นทายาทที่โดนใส่ร้ายแล้วก็ต้องหนีไปตั้งแต่ยังยังเด็กอายุสิบสี่อะไรเงี้ยต้องหนีไปอยู่ภาคใต้แล้วก็เหมือนก็มีคดีว่าเราฆ่าคนตายแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่คือโดนโดนใส่ร้ายอะไรเงี้ย
อ๋อ แมนสุดๆ แต่บทเป็นพ่อเนี่ยเป็นแบบแบดบอยอ่ะ
ครับแล้วก็เลยแบบกลับมาเหมือนกับทวงแบบ
เออ
จะมาเอาของฉันคืน
ทวงทุกอย่างคืนประมาณนั้น
เลยใช่
ใช่ครับ
แล้ววันนี้พอเสร็จแล้วไปไหนต่อฮะมีทำอะไรอีกไหม
เสร็จแล้วนะครับหลังจากนี้ก็คือวันนี้เป็นวันเกิดผม
Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday to you พ่อมีความสุขมากๆนะขอให้พ่อ
ค่ะ
rich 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 ขึ้นไปอีกเลย
ครับ
แล้วก็มีความสุขทุกเรื่องด้วยเรื่องหัวใจเรื่องงานเรื่องการขอให้เป็นซุปเปอร์สตาร์นำอันดับหนึ่งแบบนี้ตลอดไป
สาธุ ใช่ ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
เลยแน่นมากจริงๆค่ะ
พี่ก้าวพี่หวานก็ไม่รู้จะมีอะไรให้แต่ก็มีแต่เนี่ย ที่มีอยู่
ฟาร์มนมเนี่ยค่ะ
เลือกเลย
ใช่ค่ะพ่ออย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้เราสองคนอ่ะขออยู่กับพ่อทั้งวันเลยนะ
ได้ครับก็
แต่จะไม่ทำให้พ่อรู้สึกอึดอัดเลยเพราะ
ได้ครับ
ใช่
ว่าเรารู้สึกอึดอัดตัวเองอยู่แล้วแต่เราจะให้พ่อแบบสบายๆเลยจริงๆเราจะไปอยู่กับเพื่อนก้าว
เพราะเราอ้วนอึดอัดมากแน่นมาก
ครับ
แต่จะปล่อยพ่อยังไงสบาย
อยู่กับฟาร์มวัวเพื่อนเราบ้างทีม
โอเค
ๆใช
งานอะไรอย่างเงี้
่
ครับ
ยค่ะนะคะขออนุญาตนะคะวันหนึ่ง
โอเค
ได้ครับผมวันหนึ่งเต็มที่เลยครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะดูข้างหลังเราสิคะตอนนี้ค่ะนางเอกของเรื่องค่ะน้องมินพีชยาค่ะเอาเค้กมาให้น้องเวียค่ะดูสิคะ
มีการเซอร์ไพรส์วันเกิดค่ะ ค่ะ
พ่อดูร่าเริงเป็นพิเศษเลยค่ะเมื่อมีผู้หญิงมาให้เค้ก
ใช่ค่ะ
ตัดภาพกว่าเราอวยพรแทบตายพ่อไม่รู้สึกอะไรเลย
พ่อไม่รู้สึกอะไรเลย
พี่ทำหน้าที่ในในกองอ่ะพี่
เป็น sound engineer ครับ
พี่ถามหน่อยสิความประทับใจที่พี่มีกับต่อเวียเนี่ยพี่ happy กับเวียตรงไหนบ้างของโดยรวม
ก็ เขาเป็นลูกผู้ชายครับ
ลูกผู้ชายใช่ไหมคะ
นะเป็น
ผู้ชายแล้วหมายความว่ายังไงเขาหรือเป็นตุ๊ดหรือว่าไง
หำหาม
ความห่าง
หำหาม
อ๋อห้ามหาม
หามนอนกระดิ่งกินกระทรายก็ได้ฮะ
ใช่เห็นไหมคะนอนกับดินกินกับทรายค่ะดิฉันบอกได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเรา
อ๋อ ตายแล้ว ดิฉันก็ชอบนะคะ
เราจะหาซุปเปอร์สตาร์แบบนี้อีกไม่ได้แล้วนะคะ
ไม่ได้ ค่ะ
คุณแบทคะ
คะ
วานอวยพรให้คุณเวียหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ให้มีสาวๆที่แบบว่าอยู่แล้วแบบมั่นคงจริงจังอะไรเงี้ยเร็วๆเพราะว่าอย่างอื่นก็แบบไม่ค่อยห่วงแล้วเพราะว่าน้องก็แบบหน้าที่การงานหรือว่าอะไรธุรกิจอะไรเงี้ยก็ไปได้ดีแล้ว
ใช่ คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่นักแสดงที่มีความสามารถอีกคนหนึ่งของวงการบันเทิงไทยเลยค่ะคุณภานุสุวรรณโนค่ะหรือเราเรียกว่านุอู
No <laughs>
เป็นไงคะไม่เจอกันนานเลยสบายดีหรือเปล่า
สบายดีครับ สบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะ
ครับผม
สำรวจตัวสิสบายดีหรือเปล่า
สำรวจสบายดีมากเลยนะครับ
อวบมากเลย
นุอูเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้เล่นเป็นอะไรจ๊ะ
<laughs> เรื่องนี้เล่นเป็นคู่หูพี่เวียครับ
เป็นเพื่อนสนิท
เป็นเพื่อนสนิทครับ
อืม เวียอยู่กองเป็นยังไงบ้างอะคะ
อ๋อ
เขาก็จะแบบว่าอารมณ์เหมือน Men's Health อ่ะ คือฟิตเนสจะพยายามแบบ บอกเอ๊ะ
โชว์ triceps biceps เนี่ยเหรอฮะ
หมายถึงว่าถอดถอดเสื้อเดินไปมาเลยเหรอคะ
ประมาณอย่างนั้นนะ ใช่ช่วงนี้เขาแบบหุ่นดีอ่ะเขาเลยแบบเดินแบบว่ากระดิกกระดิกเดินเดินเดินอย่างเงี้ยครับ
โอ้ตาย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 อยากอยู่กองนี้นะ อืม
มางั้นเรามาอวยพรเวียดีกว่าวันนี้เป็นวันเกิดเวียพอดีเลย
ก็ขอให้น้องเวียมีความสุขมากๆนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ ที่สำคัญเป็นที่รักของประชาชนแบบนี้ตลอดไปนะครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราสองคนเหนื่อยมากเลยค่ะขอเรานั่งพักดื่มน้ำเย็นๆสักครู่นะคะและเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะว่าพ่อจะทำอะไรในภารกิจต่อไป
ค่ะ ใช่ค่ะ